ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่อง เอิด สายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ พาพี่น้องมาชมนะครับ เจ้าช้าง Wi-Fi นี่ ล้างทำความสะอาดครับ จบสิ้นฤดูกาลนะครับ นาปี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ ปีนี้ก็ จัดไปพันกว่าไร่นะครับ พันสามนิดๆนะครับ ใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวประมาณ ยี่สิบกว่าวันนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันนะครับ ก็ ถือว่าปีนี้ก็ ข้าวก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยได้เยอะครับ ปีนี้ รถอาจจะน้อยนะครับ นี่นะครับ ล้าง อัดฉีดนะครับ ใช้เครื่องอัดฉีดล้างนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องเบนซิน ปั๊มใหญ่ล้างนะครับ ก็เลยต้องใช้อัดฉีด ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ โอ้โห ปีนี้ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ย้ายหลายที่มากครับ สำหรับเจ้าช้างนะครับ สามอำเภอครับ ย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาครับ เสียเวลาย้ายนี่ รอบรอบหนึ่งนี่ สองสามชั่วโมงนะครับ ถือว่าได้เยอะนะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วก็ ได้พันกว่าเหมือนกันนะครับ ปีนี้ก็พันกว่าครับ ปีนี้ ปีนี้ก็จะฝนดีนะครับ ก็ฝนตกก็จอดนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันตอนเกี่ยวนะครับ ก็จะ สิ้นฤดูกาลนะครับ ก็เลย มาอัปเดตมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำการล้างจอดแล้ว วันนี้ก็เก็บไปประมาณห้าไร่ครับ ก็เลย จอดนะครับ หมดงานเกี่ยวนะครับ ทางอื่นอาจจะมีครับ แต่ทางนี้หมดแล้วครับ ไม่ได้ไปต่อครับ งานแมคโครก็ยังรออยู่นะครับ ก็ รถคันนี้ก็น่าจะลงนาปรังกันต่อนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ส่วนนาปรังนี่เจ้าของน่าจะขับเองนะครับ นี่นะครับ ข้างบนก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ช่วงล่างนะครับ ก็ล้างได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ